ที่จำเป็นที่จะต้องมีส่วน ในกระบวนการเริ่มต้นของการชี้เป็นชี้ตายของประเทศชาติบ้านเมือง ถ้าหากว่า เราไม่ตระหนัก เราไม่มีความรู้สึกรับผิดชอบที่ซึมซับซึมลึกอยู่ในจิตใต้สำนึกในจิตวิญญาณของเราแล้ว บ้านเมืองก็คงจะลำบาก ถ้าหากว่าเราดูหนังเรื่องสามก๊ก นะครับ เราดูหนังภาพยนตร์ละครจีนเนี่ยมันก็มีข้อคิดอะไรต่างๆหลายอย่างโดยเฉพาะขงเบ้ง ขงเบ้งนี่เป็นบุคคลที่วางแผนเก่ง ครั้งหนึ่งเราก็เคยยกย่องพี่จิ๋วหวานเจี๊ยบของเราเนี่ยว่าเป็นขงเบ้ง นะครับแล้วก็หลายคนก็มีความคาดหวังมากในความเป็นจอมทัพการศึกษาที่เก่งมีความเฉลียวฉลาดเรายกย่องกันเยอะแยะมากมายเลย นะครับแล้วผลสุดท้ายหลายคนก็มาผิดหวังแบบนึกไม่ถึงแล้วปรากฏว่าพี่จิ๋มหวานเจี๊ยบลองเนี่ยพอเป็นนายกเข้าเนี่ยก็รู้สึกว่าใจท่านไม่แข็งพอ ก็ไปเสียง่ายๆเลย แล้วหลังจากนั้นจากการเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ยังยอมกลับมาเป็นรองนายก ด้วยเหตุผลแรงจูงใจประการใดนั้นไม่มีใครอาจจะทราบได้ แล้วก็ได้ดำเนินภารกิจอะไรต่างๆมากมายหลายอย่าง คนก็เคยพูดถึงขงเบ้งแต่พอเป็นขงเบ้งที่คนไทยคาดหวังกลับมาเสียท่าแล้วทำอะไรหลายอย่างที่มันขัดฝืนกับความรู้สึกของคนที่เขาสำนึกดีต่างๆทั้งหลายทำให้ฉายาของขงเบ้งที่เขาเรียกพี่จิ๋วเนี่ยมันก็เลือนลางก็จางหายไปขงเบ้งเป็นยังไง ขงเบ้งเป็นคนที่มีความจริงใจ ขงเบ้งเป็นคนที่ไม่มีใครเอาปัจจัยอะไรมาทำให้ขงขงเบ้งเปลี่ยนนิสัยไปได้ แล้ววันนี้ขงเบ้งพูดกับลอง ลองเนี่ยผู้นำบุคคลสำคัญจะขยายความไปว่าลองก็เปรียบเสมือนตัวแทนข้าราชการตัวแทนนักการเมืองตัวแทนผู้ที่มีอำนาจใหญ่โตครับฟ้าครับแผ่นดินของบ้านของเมืองขงเบ้ง ด่าหรือสอนหรือพูดว่าอย่างไรถ้าท่านเป็นข้าราชการท่านเป็นคนไทย ท่านมีอำนาจระดับอธิบดีระดับรองปลัดระดับปลัดกระทรวงระดับเลขาธิการระดับผู้บัญชาการ ระดับ แม่ทัพระดับ กระทรวง ระดับรัฐมนตรีระดับนายกรองนายกท่านลองดูขงเบ้งเขาสอนหรือเขาพูดกับคนของเขา ในช่วงระยะเวลาสั้นๆว่าอย่างไรขอเชิญดูสิครับ
ท่านผู้นั้นขงเบ้งใช่หรือไม่
ใช่แล้ว
ได้ยินชื่อท่านมานาน วันนี้มีบุญได้พบ ท่านเองรู้การควรการไม่ควรเหตุใดจึงยกทหารมานี่รุกรานพวกเรา
ข้าทำตามรับสั่ง มากอบกู้แผ่นดิน
ฟ้าดินเป็นใจให้กับผู้ที่มีธรรมบารมีเท่านั้น นี่เป็นหลักธรรมชาตินะ
โจยอยล้มล้างราชวงศ์ฮั่น ถือเป็นคนมีธรรมะเหรอ
อืม พวกโจรผ้าเหลืองนะกำเริบเสบสารจนบ้านเมืองน่ะระส่ำระสายกันไปทั่วราษฎรเดือดร้อนกันทั่วหน้า สมัยพระเจ้าโจโฉปราบโจรกบฏราบคาบหมดสิ้น เหล่าราษฎรแซ่ซ้องสรรเสริญ ไม่ได้ใช้อำนาจข่มเหงเหมือนดังสวรรค์ประทานให้ และครั้นเมื่อถึงสมัย พระเจ้าโจผีสืบราชสมบัติก็ทรงตั้งอยู่ในราชธรรมทรงปกครองทุกเหล่าแว่นแคว้น นี่ไม่ใช่สวรรค์เป็นใจหรอกเหรอ ท่านมีความสามารถความมุ่งหวังยกตนเทียบคนโบราณแต่เหตุใดจึงชอบทำอะไรฝืนกฎฟ้าดินนักล่ะไม่เคยได้ยินรู้ว่าคล้อยฟ้าดินรุ่งขืนฟ้าดินดับ แคว้นบุยของเราเข้มแข็งเกรียงไกรทหารพรักพร้อม อันพวกท่านเปรียบเสมือนดังแสงหิ่งห้อยหรือจะสู้แสงจันทร์กระนั้นเหรอ หากว่า ท่านยอมภักดีสวามิภักดิ์ก็ยังจะได้ดิบได้ดี ดีต่อทุกฝ่าย มันไม่ดีดอกเหรอ
<laughs> เดิมข้าคิดว่าขุนนางแผ่นดินฮั่นอย่างท่านเนี่ย คงเจรจาต่อหน้าทหารทุกคน อย่างมีปัญญา ไม่นึกเลยว่า จะพูดจาจ้วงจาบหยาบช้าเช่นนี้
อืม
ขอให้ทุกท่าน ฟังข้าพูดสักคำ สมัยพระเจ้าเฮียนเต้เลนเต้ บ้านเมืองเสื่อมทรุดเพราะพวกขันที ทำจนบ้านเมืองระส่ำระสายไปทั่ว หลังปราบกบฏ ตังโตะลิฉุยกุยกีคิดการทรยศ จับตัวฮ่องเต้เข็นฆ่าชาวบ้าน ดังนั้น พวกไร้ปัญญาหน้าซื่อใจคดจึงพากันเป็นใหญ่เสวยสุข พวกเหี้ยมโหดเหล่านี้พากันเป็นใหญ่ พวกสุนัขรับใช้ก็ได้ดิบได้ดี ทำให้บ้านเมืองเสื่อมทรุดอย่างหนักทวยราช เดือดร้อนกันทุกหย่อมย่า บ้านเมืองวิกฤตเช่นนี้ ท่านอองลอง ทำอะไรบ้างล่ะ
อืม
ชีวิตของท่านอองลอง ข้าเองก็พอจะรู้อยู่บ้าง บ้านเดิมอยู่ติดชายทะเลเมื่อได้มาเป็นขุนนางก็ควรช่วยเหลือบ้านเมืองสร้างความรุ่งเรือง แต่นี่กลับไปช่วยโจรแย่งชิงอำนาจ โทษนี้หนักนัก กรรมต้องตามสนอง
เจ้า เจ้าคงเป็นหน้าโง่เจ้าบังอาจ
หุบปาก เจ้าไร้ยางอาย ไม่รู้หรือคนทั้งแผ่นดินต่างอยากฉีกเนื้อเจ้า ยังกล้ามาทำปากเก่ง สวรรค์ไม่ได้ให้สิ้นแผ่นดินฮั่น เล่าปีทรงสืบราชสมบัติครองเมืองเสฉวน
โอ้
พระเจ้าเล่าเซียนทรงรับสั่งให้ข้าปราบโจรเจ้าก็แค่ขุนนางสอพลอรู้แต่รักตัวกลัวตายหวังเสวยสุขยังกล้าบังอาจมาอ้างฟ้าดินต่อหน้าข้า
เขาด่าท่านอองลอง
เจ้ามันคนไทยโจรปล้นชาติ
โอ้
แม้จะต้องสิ้นใจตายในวันนี้
โอ้
ข้าอยากรู้ว่าเจ้าเองมีหน้าไปพบบุรพกษัตริย์ราชวงศ์ฮั่นหรือ
เขาด่าท่าน
ข้า ก็ก็
โอ้โห
ไอ้ข้าสองเจ้า
โอ้โห
อยู่จนแก่ปูนนี้แล้ว ยังไม่มีความชอบสักอย่างรู้แต่เล่นลิ้นลมปากช่วยโจรปล้นชาติ สุนัขขี้เรือนอย่างเจ้า
เจ้า
ยังกล้ามาเห่าหอนต่อหน้าข้าอีกเชียวนะ
ท่านอองลอง เย็นไว้ ท่านอองลองอุ้ย
เจ้า
ข้าเกิดมาไม่เคยพบเห็น
เจ้า
คนไร้ยางอายสิ้นดีเช่นเจ้า
เจ้า
ท่านอองลอง
อ่าอ่า
ฮะ
โอ้ว้า
ท่านอองลอง โอ้โห อ่ะด่าทั้งหงายท้องเลยอุ้ยท่านอองลอง
ท่านอองลอง
ท่านอองลองแน่ จะมารู้ว่าเขาด่าอีกท่านอองลอง ฮะอ้าว ท่านอองลองท่านอองลอง
เป็นไงบ้างท่านอองลอง
ท่านอองลอง ด่าช็อกเลย โอ้
รัฐมนตรีเป็ดเหลิมแล้วเป็ดไปปล่อยให้ผมสองตัว เขาบอกเอาเป็ดไปปล่อยสองตัวเป็นสัญลักษณ์เป็ดเหลิมผมยังบอกพันตำรวจโททักษิณซึ่งถูกกล่าวหาเป็นผู้ก่อการร้ายว่าเป็ดยังเหลือไม่จับไปแกงสักตัวหรือไม่ก็ทำลาบเป็ดทำลาบเป็ดเหลิม พันตำรวจโททักษิณไม่ได้ทำผิดกฎหมาย แต่ทำสิ่งที่กฎหมายห้าม ถ้าพูดอย่างนี้ไม่อธิบายคนฟังอะไรว่าจะเหลิม
<laughs> เดิมข้าคิดว่า ขุนนางแผ่นดินฮั่นอย่างท่านเนี่ย คงเจรจาต่อหน้าทหารทุกคน อย่างมีปัญญา ไม่นึกเลยว่า จะพูดจาจ้วงจาบหยาบช้าเช่นนี้ ขอให้ทุกท่าน ฟังข้าพูดสักคำ พวกไร้ปัญญาหน้าซื่อใจคดจึงพากันเป็นใหญ่เสวยสุข พวกเหี้ยมโหดเหล่านี้พากันเป็นใหญ่ทำให้บ้านเมืองเสื่อมทรุดอย่างหนักทวยราษฎร์ เดือดร้อนกันทุกหย่อมหญ้า เมื่อได้มาเป็นขุนนางก็ควรช่วยเหลือบ้านเมืองสร้างความรุ่งเรือง แต่นี่กลับไปช่วยโจรแย่งชิงอำนาจ โทษนี้หนักนัก กรรมต้องตามสนอง เจ้าไร้ยางอาย ไม่รู้หรือคนทั้งแผ่นดินต่างอยากฉีกเนื้อเจ้า เจ้ามันคนไทยโจรปล้นชาติแม้จะต้องสิ้นใจตายในวันนี้ ข้าอยากรู้ว่า เจ้าเองมีหน้าไปพบบุรพกษัตริย์ราชวงศ์ฮั่นหรือ
ผมไม่ใช่คนเล่นลิ้น
อยู่จนแก่ปูนนี้แล้ว ยังไม่มีความชอบสักอย่างรู้แต่เล่นลิ้นลมปากช่วยโจรปล้นชาติ สุนัขขี้เรื้อนอย่างเจ้ายังกล้ามาเห่าหอนต่อหน้าข้าอีกเชียวละ เจ้าข้าเกิดมาไม่เคยพบเห็น คนไร้ยางอายสิ้นดีเช่น
ทีนี้ไอ้ที่บอกโอ้เฉลิม
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็ เป็นบรรยากาศของภาพยนตร์นะครับแล้วก็พอดีพอดี ไม่ทราบว่า คนไทยเนี่ยโผล่เข้ามาในภาพยนตร์จีนได้ยังไงแต่เมื่อสักครู่ข่าวออกมาบอกสิริโชคโสภาแฉคลิปบอกว่าเอ๊ะมีคนหน้าคล้ายๆแบบนี้ไปเมาอยู่ที่มาเลหรือเปล่า เรายังไงซะก็หวังว่าคงไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วครับท่านผู้ชมเพราะเราเป็นถึง ผู้นำระดับผู้บริหารระดับสูงของประเทศ เราจะไปให้ ใครเอาเหล้ามาให้กินให้เราเมาแล้วให้เราปล่อยข้อมงข้อมูลปล่อยสภาพอะไรต่างๆออกไป ชาติบ้านเมืองของเรานั้นก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรียังไงยังไงเราไปอยู่ที่ไหนถ้าเราจะดื่มเราจะกินเราจะเมาอะไรยังไงก็อย่าลืมอย่าขาดอย่าเสียสตินะครับแต่ยิ่งนานวันไปยิ่งนานไปถ้าในสภาก็เมาแล้วออกไปทำงานนอกประเทศก็เมา แบบนี้แล้วเราจะอยู่กันเยี่ยงไรมันจึงเป็นสิทธิ เป็นสิทธิของเราประชาชนคนไทยที่เราจะวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับด้วยความ เอ่อเรียกว่าด้วยความสุจริตนะครับด้วยความคิดมันมีที่มาที่ไปต่างๆมากมายหลายอย่างแต่ว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้ดูแล้วมันก็น่าคิดมากนะครับจริงๆมันก็มีเพลงอยู่เพลงหนึ่ง ซึ่งเป็นเพลงที่เรียกกันง่ายๆว่า ผมก็ได้พูดถึงคุณธาริศบ้างก็ได้พูดถึงท่านรองนายกบ้างพูดอะไรต่างๆก็แล้วแต่ แต่ว่าเพลงนี้เนี่ยในเมืองนี้บ้านนี้ใครคิดว่าใครมีพวกใครมีอำนาจยังไงก็แล้วแต่ ถ้าฟังเพลงนี้มันก็ ลองดูว่ามันเหมาะสำหรับใครดี นะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ ทหารอากาศ นะครับระดับ นายพลที่เป็นครูสอนบิน เขาบอกว่า แม่เวลาไปร้องเพลงกับผมคราใดเมื่อก่อนเนี่ยก็บอกว่านี่คุณดอนพี่ชอบร้องเพลงนี้มากเลย พอสตาร์ทเครื่องบินได้ที่ พอเหยียบคันเร่งจะพุ่งจรวดขึ้นสู่ท้องฟ้าก็ มองดูท้องฟ้าแล้วก็ท้าทายกับฟ้าว่า <laughs> ข้าอยากจะเยาะเย้ย นะครับ เยาะเย้ยข้าอยากจะบินให้มันทะลุฟ้าไปเลยเป็นยังไง แล้วถ้าคนที่มีอำนาจใช้อำนาจอย่างขาดความพินิจพิเคราะห์ ลุแก่อำนาจหรือหลงระเริงในแก่อำนาจ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดอะไรขึ้นพูดกันง่ายๆว่าช่างเย้ยฟ้าท้าดินเสียเหลือเกินเอ้าฟังเพลงสักเพลงหนึ่งดีกว่า เชิญเลยครับ
ฟ้า หัวเราะยอกข้า ชะตาหรือ ดินนั้นถือ อภิสิทธิ์ ชีวิตข้า พรหมลิขิต ขีดเส้น เกณฑ์ชะตา ฟ้าอินพรหมยมพยา ข้า หรือเก ขอ
อ่า
หัวเราะ
เอาสปอตเลยแล้วเดี๋ยวอดอนจะเปิดยาว
เยาะเย้ยไหวไหว
อ่าเพลงกรุงเทพเอาไว้เปิดตอนจบตอนที่ขึ้นโทนละ
ฟ้า พระสุธา อย่าครวญว่าข้าคมเหง เย้ยทั้งฟ้าท้าทั้งดิน สิ้นยำเกรง หรือใครเก่ง เกินข้าฟ้าดินกลัว ข้าขอลิขิต ชีวิตข้าเองไม่เกรงดินฟ้า อีกพื้นพระสุธาพญายม พรหมอินทั่ว ข้ากระทำแต่กรรมดีมีหรือจะกลัว มิใช่ใจชั่ว ลืมตัวลงลำพอง สวรรค์ อยู่ในอก นรกนั้นหรือ ข้าก็ถืออยู่แก่ใจ ไม่หม่นมอง รักการทำชั่ว ควรหรือจะกลัวนรกมันปอง หากทำดี ฟ้าดินต้อง คุ้มครอง ของเรา ย่อมเป็นของเรา ชาติไทย ไกลไกล ต้องเป็น
เหรียญพลังสุภมงคลคือเหรียญพลังที่มหาชนให้การยอมรับพลังธรรมชาติที่สามารถทำให้มนุษย์สัมผัสกับประสบการณ์จริงได้ว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่ายิ่งต่อการดำรงชีวิตประจำวันด้วยพลังที่ช่วยให้ร่างกายสดชื่นแข็งแรงและมีพลังทั้งการนั่งการเดินการนอนหรือการทำงานโดยทั่วไปรวมทั้งการทำงานที่ต้องอาศัยความคิดและการทำงานที่ต้องอาศัยสมาธิตลอดจนการช่วยให้คนเรามีพลังในร่างกายที่แข็งแรงพอที่จะต้านทานพลังขยะหรือที่เรียกว่ามลภาวะจากคลื่นพลังแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งกำลังเป็นสิ่งที่กังขาของเหล่าบรรดานักวิทยาศาสตร์และวงการแพทย์ว่าจะหลีกเลี่ยงหรือป้องกันภัยเหล่านี้อย่างไรดีเพราะระบบไอทีกำลังก้าวล้ำหน้าแต่ชีวิตของประชากรโลกกำลังตกอยู่ในความเสี่ยงซึ่งกำลังเป็นอันตรายที่หลายฝ่ายกำลังวิตกอยู่ในขณะนี้จากประสบการณ์ของผู้ใช้จากทั่วโลกและผู้คนจำนวนมากในสังคมไทยยังส่งผลให้เหรียญพลังสุภมงคลซึ่งเป็นต้นแบบของเหรียญพลังจากธรรมชาติที่ถูกนำมาบรรจุไว้ในวัสดุพิเศษด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงในรูปแบบของเหรียญหรือกระติกโลหะบรรจุน้ำดื่มที่มีพลังได้รับการยอมรับอย่างล้นหลามและท่ามกลางการยอมรับจากมหาชนจึงส่งผลให้มีการผลิตของลอกเลียนแบบเพียงรูปลักษณ์ภายนอกอย่างมากมายซึ่งถือว่าเป็นการทำลายโอกาสที่ดีของผู้บริโภคที่ไม่รู้เท่าทันณวันนี้เหรียญพลังสุภมงคลต้นฉบับของแท้ที่ไม่มีผู้ใดหรือเทคโนโลยีใดๆที่จะสามารถลอกเลียนแบบพลังดังกล่าวได้กำลังเหลือเพียงล็อตสุดท้ายเท่านั้นเพียงหนึ่งเดียวซึ่งยากที่จะหาซื้อได้อีกในภายภาคหน้าโปรดกรุณารีบติดต่อเป็นเจ้าของเหรียญพลังสุภมงคลต้นฉบับเหรียญพลังธรรมชาติของแท้พลังแห่งชีวิตซึ่งเป็นต้นฉบับจริงติดต่อด่วน ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สาม ห้า ห้า แปด ห้า หก ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สาม ห้า ห้า แปด ห้า หก ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หก ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หก ห้า สาม ศูนย์
ของเรา ย่อมเป็นของเรา ชาติไทย ไกลไกล ต้องเป็น
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือรายการคนรักแผ่นดินนะครับเราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สองทุ่มสิบห้านาทีจนถึงสี่ทุ่มโดยประมาณนะครับเราพบกันในเรื่องราวข้อมูลความเคลื่อนไหวที่ทันเหตุการณ์ แล้วก็เป็นสิ่งที่จะช่วยให้พี่น้องประชาชนนั้นได้รับทราบข้อมูลได้ประเทืองปัญญาได้รู้ว่าสภาพต่างๆที่เกิดขึ้นคนไทยคิดยังไงผู้บริหารชาติบ้านเมืองคิดยังไงแล้วเขาแก้ไขยังไงแล้วเขาอยู่กันอย่างไรนะครับท่านผู้ชมที่ ไม่สามารถติดตามรับชมรายการสดได้ ท่านก็ดูย้อนหลังได้นะครับ เมื่อท่านเข้าไปดู YouTube คิดว่าคอมพิวเตอร์ที่บ้านส่วนใหญ่ก็มีกันทุกคน ถ้าเปิดไม่เป็นก็บอกลูกบอกหลานก็ได้บอกว่าเข้าไปที่ YouTube นะ ถ้า YouTube เนี่ยเด็กก็เข้าใจ นะครับ Y O U T U B E YouTube นะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อว่า Don Daensawan คนรักแผ่นดินพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ Don Daensawan คนรักแผ่นดินท่านก็จะได้ดูทุกตอนที่เราได้ on air เราได้ออกอากาศไปนะครับนี่ก็คือสำหรับคนที่ พลาดตอนนี้กำลังดูอยู่ที่บ้านของเพื่อนแต่บ้านของตัวเองไม่มีดูทีวีก็ดูทางคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆได้นะครับท่านสามารถบอกเพื่อนบอกญาติบอกลูกน้องบอกผู้ใหญ่บอกเจ้านายของท่านให้ดูรายการของเราได้นะครับทางไทยทีวี ให้ดูยังไงก็ท่านดูยังไงก็บอกให้เขาดูอย่างนั้นแหละครับมันก็ไม่ยากนะครับ ดูยังไงก็ดูอย่างนั้นก็ไม่ยากนะครับอ้าว เอาละครับก็เป็นเวลาที่ท่านผู้ชมจะโทรศัพท์มาพูดคุยกันบ้างเนาะ เราเปิดสายให้โทรเข้ามา แล้วถ้าโทรเข้ามาก็กรุณาพูดให้เสียงดังฟังชัดนะครับ และคำไม่สุภาพเราไม่ควรจะพูด ถ้าไม่ควรจะเอ่ยชื่อบุคคลได้เป็นยิ่งดีนะครับยังไงซะให้ผมได้จัดรายการนานๆอย่าให้ผมไปอยู่ที่แถวแถวคลองเปรมกินโอเลี้ยงกับข้าวมันไก่ <laughs> นะครับคงไม่ถึงขนาดนั้นอย่าให้เป็นการหมิ่นประมาทผู้อื่นเชิญเลยครับศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เจ็ดครับศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เจ็ดเชิญเลยครับ ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เจ็ดนะครับโทรศัพท์มาพูดคุยสนทนาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เจ็ดนะครับท่านผู้ชมจะอยู่ที่ไหน ท่านจะเป็นคนภาคไหน ท่านมาอยู่ในกรุงเทพถ้าสามารถโทรศัพท์เข้ามาได้ท่านก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาได้นะครับมาพูดคุยมาสนทนามาทักทายกัน แล้วใครดูรายการเป็นประจำเดี๋ยวผมก็จะมีอะไรดีๆมาบอกแก่ท่าน นะครับบางทีก็มีรางวัลมาแจกกัน แล้วของแต่ละชิ้นนั้นก็แหมมีค่าแล้วก็มีคุณประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายเหลือเกิน ท่านผู้ชมก็จะเห็นอยู่ทางจอบางครั้ง เห็นเป็นภาพสาวสวยนะครับเห็นเป็นผู้หญิงสวยมีผู้หญิงสวยๆสองคนนะครับที่เป็นฝรั่ง คนหนึ่งก็เป็นนางงามท่องเที่ยวโลก ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับนางงามท่องเที่ยวโลกปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าและอีกคนหนึ่งเป็นนางงามท่องเที่ยวโลกปีคศสองพันสามนะหลายปีมาแล้วสวยทั้งคู่เลยนะครับคนหนึ่งเป็นชาวรัสเซีย คนหนึ่งเป็นชาวโรมาเนียนะครับถือขวดน้ำสมุนไพรยี่ห้อหนึ่งชื่อว่าฮองโซ นะครับซึ่งฮองโซเนี่ยขวดไม่ใหญ่เป็นขวดนี่เขียวมรกตสวยงามมากนะครับฮองโซ เป็นสมุนไพรจีนที่มาจากสุดยอดสมุนไพรจีนแปดชนิด ผสมกันเป็นอย่างน้อยนะครับแล้วสมัยก่อนเนี่ยฮองเฮา ได้ใช้ในการดูแลสุขภาพ เรียกว่าทำให้สุขภาพนี่สุดยอดทั้งฮ่องเต้และก็ฮองเฮาแต่ผู้ที่ได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับก็คือฮองเฮาเพราะว่าเมื่อรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยผิวพรรณจะเปล่งปลั่งแล้วก็ดูสวยอ่อนเยาว์เป็นที่ถูกตาต้องใจผูกจิตผูกใจของฮ่องเต้เลยทีเดียวนะครับนี่ก็คือที่มาที่ไปนะครับฮองเฮา ก็ฮองโซนะครับฮองเฮาก็คือชื่อฮองเฮาก็ชอบบริโภคฮองโซฮองก็มาจากฮองเฮาโซก็มาจากจิตวิญญาณของฮองเฮานั่นเองเยี่ยมมากเลยทีเดียวกำลังเปิดรับสมัครผู้ที่จะสนใจนะครับในการเป็นเอเย่นเป็นศูนย์จำหน่ายทั่วประเทศนะครับแล้วคิดว่าจะฮือฮามากเพราะว่ามีนางงามท่องเที่ยวแต่ละประเทศรวมแล้วหกสิบประเทศอาสาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วนำกลับไปใช้ไปบริโภคในประเทศของตนเองแล้วบอกว่าดีมากชอบมากดีมากชอบมากอ้าวนั่นก็ว่ากันไปส่วนที่เหรียญห้อยคอนั้นเนี่ยนางงามก็ห้อยเหรียญที่คอด้วยเหรียญนี้ให้พลัง ให้สติปัญญาให้การไหลเวียนของเลือดดีให้การยืดหยุ่นอะไรต่างๆดี นั่นก็โทรกันไปตามเบอร์ที่เห็นก็แล้วกันนะครับเอาละครับก็โทรศัพท์มาได้ที่ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เจ็ดนะครับ